สวัสดีครับ วันนี้ผมช่างกุญแจเอชินจะมารีวิวการโปรแกรมดอก Mercedes-Benz นะครับ ตัวนี้เป็น W639 นะครับ ซึ่งลูกค้าแจ้งมาว่าเหลือกุญแจดอกเดียวนะครับ ต้องการทำเพิ่ม ตอนนี้ช่างกุญแจเอชินได้โปรแกรมให้ดอกใหม่เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เป็นโครเมียมตัวใหม่โมเดลใหม่ล่าสุดสวยงามนะครับ ตอนนี้เราจะทำการ test ระบบในเรื่องของ central lock ระบบสตาร์ทนะครับ เพื่อส่งมอบลูกค้าเข้ามาใกล้ๆหน่อยไกลครับนิดนึง โอเคนะครับ ล็อก สังเกตไฟนะครับ unlock โอเค ดอกที่เราทำเพิ่มนะครับ ผ่านไปดอกของลูกค้านะครับ original กดจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะของลูกค้าสัญญาณมันจะใกล้นิดนึง ต้องจ่อๆอย่างนี้นะครับ จ่อๆนะครับ โอ้โห กดไม่อยากจะมาเลย ของเรานะครับ ยืนยันคุณภาพ ป้าบ โอ้โห ไม่อยากจะคุยเลยอะ <laughs> ป้าบ มา test สตาร์ทครับ ขึ้นมาดูตำแหน่งเกียร์ P เหยียบเบรกนะครับ เสียบกุญแจเข้าไปได้ยินเสียงล็อก ปิด on เรียบร้อยนะครับ ต่อไป original นะครับ เรียบร้อย เป็นอันว่าโปรแกรมสมบูรณ์แบบในการทำกุญแจของ Mercedes-Benz นะครับ 639 เป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใด มีปัญหาเกี่ยวกับการทำกุญแจ หรือมีปัญหาเรื่องกุญแจไม่ทำงานทำงานไม่ดีกุญแจล็อก ลืมกุญแจก็สามารถติดต่อเราได้ที่ 0955636282 นะครับ ช่างกุญแจชินบริการทั้งในและนอกสถานที่เอาส่งมอบหน่อยครับ ตามมาเฮียส่งมอบหน่อย มีเจ้าของนะครับ ขอบคุณครับ